เอ้ยโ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 ยสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนที่เสียสละเวลาเข้ามาดูใน Game นี้นะ ตอนนี้อยู่กับ Game อะไรวะ Game อะไรวะ All Star Tower Defense X โอเค ในวันนี้ผมอย่างที่เห็นข้างหลังผมไปนะครับนี่คือกลุ่มแอดมินนะครับ กลุ่มแอดมิน ตรงนี้นี่ถามว่าขึ้นยังไงนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางมังกรเนาะ ทางมังกรเนี่ยข้างล่างนี่จะมีเถาวัลย์อยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ สามารถขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาไต่เมฆมา ไต่ขึ้นมาสูงอยู่นะครับทุกคน จนเกือบสุดเลยอะ ไต่ขึ้นมาครับ แล้วก็ปีนก้นเมฆขึ้นมาเรื่อยๆนะ ผมแนะนำให้กระโดดกระโดดสไลด์นะครับ แล้วก็ quest มันจะมี quest อยู่ตรงนี้นะ เป็น quest ของแอดมินนะครับ มันจะได้เพชรอยู่ประมาณ1,000ได้เพชร1,000แล้วก็ท่าเต้นมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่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  mega rare นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ว่าท่าเต้นมันเป็นท่าอะไรอยู่ไหนวะ นี่มั้ง นี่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  ลองดูดิ อุ้ย เอ้า เอ้า ผิด ใส่ผิดเลย อยู่ไหนวะ อ๋อ ใส่นี่แล้วกัน ดูหน่อยฮึบ ฮะ <laughs> ได้เท่านี้ <laughs> โอเค แล้วเอาเนี้ยผมจะมาบอกวิธีชนะด้วยโดยการใช้แค่1ตัวนะครับ1ตัวเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ แนะนำจริงๆนะครับ ขอเป็นธาตุไฟนะครับ เหมือนจะต้องเป็นธาตุไฟนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น orange มันแพ้ธาตุไฟเนาะ แล้วเพชรเนี่ยมันจะได้ประมาณ1,000นะครับ ลงได้ง่ายๆ กดคูณ2ได้เลยนะครับ ผมกดคูณ2ใส่เลยนะ และใช้แค่ตัวเดียวหรือจะ2ตัวก็ได้ถ้าใครมีนะครับ แต่จริงๆผมใช้ตัวเดียว ตอนผมลองอ่ะผมใช้ตัวเดียวนะ แล้วมันก็ผ่านจริงนะครับ ตอนนี้มี2ตัวที่แนะนำ2ตัวที่แนะนำนะครับ จะมีตัวของ S เนี่ย1ตัว อันนี้ตัวแรกนะ แต่ผมไม่ได้ Ascent ผมเลยไปใช้เป็นอาไคนูแทน รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ Fzshop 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 เฮ้ย ร้านอะไรวะ บริการฟาร์ม Game จนเครื่องแทบน็อก เฮ้ย จริงป่ะ รับฟาร์มเวล รับฟาร์มเพชร รับฟาร์มของ กดเก็บพาร์ท rate 5อู้หูช็อก
เฮ้ยช็อกจริงนะเนี่ย
มีสัตว์เลี้ยงทีเล็กดิสโก้บี เห็นแบบนี้บอกเลยว่าถูกดี
ลด 50% ด้วยนะ
ทักหาได้ไม่ยาก Facebook มี Fzshop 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 อาคาอินุเนี่ยมันก็เป็นธาตุไฟ damage ธาตุไฟหนักๆเหมือนกันนะ แล้วก็ผมเป็นใช้นี่ด้วย ผมเลยรีบปั้นมันนะ ผมไม่ได้ปั้น S เลยครับ แต่ใครปั้นนี่เอามาใช้ได้เลยนะ S จะดีครับ ดีมาก เอามาใช้ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาวางกันได้เลยนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ อ่ะ1ตัว วางไว้นี่1ตัวนะ กด auto อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้1ตัว พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีไอ้บอสอ่ะมันจะ stun บ่อยนะครับ บอสมันจะ stun บ่อยมากนะ ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้1ตัวนะ ตรงกลางตรงนี้ เพราะว่ามันมีแค่2เลนเนาะ2เลนนี้ปล่อยชิวๆนะครับ กดคูณ2ได้เลย ตรงนี้ปล่อยเลย ปล่อยซึมเลยนะครับ แล้วก็ปิด auto skip ให้เรียบร้อยนะทุกคน ปิด auto skip นะครับ ไม่งั้นนี่บานแน่ๆครับ stun ถ้าตัวไหนโดน stun ปุ๊บอ่ะ รีบขายแล้วก็รีบวางใหม่เลยนะครับ รีบวางใหม่ได้เลยนะ ฮึบโอเคเหลือบอสแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถกดคูณ2ได้เลยนะครับทุกคนถ้าใครแบบกดทันนะ ใครแบบวางตัวทันหรือว่าขายตัวทันนะครับ ถ้าถามว่ากดขายทันทีเนี่ยขายยังไงนะครับมันจะมีนี่เลย auto ไหนวะ auto sell skip sell เนี่ยเปิดตรงนี้ไว้นะครับ skip sell อยู่ข้างล่าง auto start นะ โอเคตรงนี้โดน stun อีกแล้วนะครับ กดวางใหม่ขายแล้วก็วางใหม่นะครับ ก็กดนี้ให้เรียบร้อยตัวของอาคาอินุเนี่ยผมแนะนำเพราะว่ามันมี skill ที่แบบว่าเอาไว้วางพื้นด้วยนะ damage มันก็ไม่น้อยเลยนะครับยิ่งใครมี All Star ที่ผมว่าน่าจะแนะนำมากๆเลยนะครับ น่าจะผ่านง่ายนะขายวางขายวางอย่างเดียวนะครับ โอเค กด auto ไปตรงนี้โดน stun นะครับวางใหม่แล้วก็ เอาปล่อยใหม่ปล่อยใหม่เรื่อยๆนะครับ ปล่อยใหม่เรื่อยๆขายวางขายวางนะเน้นขายวางขายวางนะครับแค่นี้ก็น่าจะจบด่านได้เลยนะครับลองไปทำดูกันได้นะเดี๋ยวผมจะลองดูให้สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวลองให้ทุกคนดูจนสุดๆก่อนนะ แล้วเงินเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับมันเหลือๆอยู่แล้ว เงินเนี่ยเหลือๆนะครับไม่ต้องซีเรียสเลย อาจจะไปลำบากตอน wave 9 wave 10นะมันก็มีแค่นั้นแหละครับที่ว่า มอนเลือดเยอะเฉยๆครับมันเลยอาจจะช้าหน่อยแค่ตอน wave 9 wave 10นะ แล้วก็ถ้าเป็น S นะมันวางได้4ตัวป่ะ S อ่ะก็วางไปเลยครับ วางขายวางขายนะแบบ S เนี่ยมันตีแรงอยู่แล้วนะ แล้วถ้าได้ buff ตัดเลือดมาอีกก็ดีมากๆเลยครับน่าจะเหมาะมากๆเลย สำหรับตัว S นะ มาลองกันได้ครับ ปึ๊บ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 โอเคโอเคได้อยู่นะครับ จัดไป จัดไป ตัวไหนโดน stun ก็ขายแล้วก็วางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับที่ให้กดคูณ2อ่ะ ถ้าไม่ทันนะครับถ้าขายแล้ววางไม่ทันนะทุกคนกดเป็นคูณ1นะครับ ก็คงต้องกดคูณ1เอานะ ถ้าไม่ทันนะอุ้ยตรงนี้ดูลำบากนะครับ วางไปวางไปขายวางขายวางนะ ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีปัญหานะครับมันโดน stun เฉยๆ damage เนี่ยเยอะมากๆการันตีครับ ไม่ต้องกลัวเลย ปล่อยได้เลยครับ ผมอาจจะขยับมาวางไว้ตรงนี้เนาะเพราะว่ามันได้วงกว้างได้วงที่กว้างขึ้นนะ ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้น ตัวนี้โดน stun นะครับขายวางใหม่ ขายวางใหม่ เรื่อยๆครับเรื่อยๆจนกว่าจะจบด่านเลยนะทุกคน จนกว่าจะจบด่านเลยนะครับ ใช้ตัวไฟแค่ตัวเดียวพอ เพราะว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะมากมายนะถ้าเอา S มาอีกก็น่าจะสบายขึ้นแต่ว่ามันจะขายลำบากนะครับ ขายลำบาก ขายพวกตัวอะไรเงี้ยขายตัวมันจะลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันต้องมาอัพอีก มันไม่ได้แบบว่ากด auto up ได้ตรงนี้เลยนะแบบปุ๊บอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยซึมเรื่อยๆได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้โดน stun ขายไป ผมไม่เห็นนะครับเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ฟึบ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  โอเค โอ้โหโดน stun อีกแล้วโดน stun อีกก็ขายไปครับขายวางใหม่ขายวางใหม่เรื่อยๆนะทุกคน เงินเหลือๆนะครับไม่ต้องกลัว เงินเหลือๆไหวไหมบอส เจอบอสไหวไหมรอบนี้ บอสตัวไหนวะ <laughs> ตัวไหนเป็นบอสวะ ตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้ตัวนี้แป๊บเดียวครับโอ้โหมีแต่เอฟเฟกต์ไฟนะเนี่ย แล้วก็เหลือบอสตรงนี้ เป็นบอสแอดมินนะครับใครอยากตบฟลุตนะ เขามาตบได้เลย <laughs> รอฟลุตมาเราตบแม่งเลย เราตบฟลุตนะครับมันบังอาจ ทำเกมแบบนี้มาให้เล่นนะ มันสนุกเกินไปแล้วก็แบบ โอ้โหเราก็ยอมเสียเวลาเล่นมันอะบางทีมันทำมายากเกินผมก็แบบโอ้โหเล่นยังไงดีวะเนี่ยแต่ผมว่าดีนะเกมอ่ะมันอยากให้ทุกคนเนี่ยจดจ่อกับการเล่นเว้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ในนี้ได้นานอ่ะแบบไม่ต้อง AFK อะไรประมาณนั้นนะสำหรับผมแนวคิดนี้อ่ะไม่ได้แย่เลยครับไม่ได้แย่เลยนะ แต่หลายๆด่านมันก็ยัง AFK ได้อยู่แหละแต่ว่าด่านใหม่ๆหลังจากนี้อาจจะต้องลงมือลงแรงนะครับลงมือลงแรงมากขึ้น เกมก็จะเล่นยากขึ้นพอเกมเล่นยากขึ้นแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> พอเกมเล่นยากขึ้นก็กลุ่มผู้เล่นก็จะอาจจะ เฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะ ก็จะเป็นพวกสาย Tower Defense จ๋าๆเลยนะครับที่แบบว่ายอมเล่นทั้งวันทั้งคืนเพื่อได้สิ่งที่ต้องการนะ นั่นแหละครับใครที่เป็นจำพวกนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าแบบผมเป็นสาย Tower Defense จ๋าๆอะไรเงี้ย ผมชอบเล่น Tower Defense มากๆนะครับแบบเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนแต่ผมแบบผมก็กึ่มๆว่ะเพราะผมบางทีผมก็เบื่อนะผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้เล่นตลอดเวลาหรอกก็อาจจะมีเจียนเวลาไปเล่นเกมอื่นบ้างสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะแต่มันก็จะรู้สึกแอบตังหงิดในใจนะว่าถ้าไม่ฟาร์มจะดีเหรออะไรเงี้ยไม่ฟาร์มตอนนี้จะตามทันเหรออย่างเงี้ยใช่ป่ะใช่ป่ะมันก็จะมีความรู้สึก feel นั้นอยู่นะครับ ผมก็จะเป็นคนที่ทำคลิปเนาะผมจะเป็น creator นะครับซึ่งผมต้องทำคลิปมาลงให้ทุกคนดูว่าผมต้องลงก่อนที่ทุกคน ก่อนทุกคนผ่านอะประมาณนั้นอะ ผมต้องลงก่อนอะ ก่อนที่ทุกคนจะรู้หมดแล้วนะครับผมต้องเป็นคนค้นคว้าค้นหาไว้ก่อนนะครับเวลาเกมอัปเดตมาก็ต้องอยู่ให้นานกับเพื่อนนะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลมาแล้วก็มาบอกกับทุกคนนะเนาะ มันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนั้นนะครับของตัวชีวิตประจำวันผมเนี่ยมันจะลักษณะนี้เลยอยู่แค่นี้นะครับไม่ไปไหนไกลเลยครับ อันนี้มาสอนเล่นหรือมาระบายวะเนี่ย <laughs> มาสอนเล่นหรือระบายวะ โอเคได้อยู่ wave 9แล้วนะครับอีกนิดเดียวก็จะผ่านแล้วทุกคนจริงๆแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับใครที่ดูจบนะผมจะให้ keyword ไว้นะครับใครพิมพ์ keyword ใต้คอมเมนต์นะ ใครพิมพ์ keyword ใต้คอมเมนต์ผมไปคอมเมนต์ตอบนะครับ เดี๋ยวผมบอก keyword keyword นั่นคือ keyword คือ สุดหล่อครับสุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อและสุดหล่อ keyword เดี๋ยวผมจะมีรายการใหม่ด้วยนะครับผมจะทำรายการใหม่ด้วยจะเป็นรายการผมตั้งชื่อรายการไปแล้ว รายการว่าใครเจ๋งกว่านะครับผมรายการ ใครเจ๋งกว่า มันจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับว่าผมจะดึงตัว sup หรือว่าตัว DPS นะครับตัว PS คือตัว damage อะไรอย่างเงี้ยของธาตุนั้นๆนะเอามาจัดอันดับนะครับ เอามาจัดอันดับแล้วก็อธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะว่า ตัวไหนเก่งกว่าตัวไหนจะเก่งสุดในธาตุนั้นนะครับ ผมไม่อยากทำเว้ยแต่ผมยังไม่รู้ว่า feedback ของทุกคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะดูหรือเปล่าด้วยเพราะว่าเนื้อหาประมาณนี้มันเหมือนยังไม่ค่อยมีใครทำมั้งผมยังไม่เคยเห็นใครทำนะ ผมก็เลยคิดว่าจะมีคนอยากดูหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย ผมก็เกรงกลัวว่าทุกคนจะไม่ดูนะ เดี๋ยวตอนนี้ต้อง wave 10เราต้องเล็งบอสก่อนนะครับบอสตัวนี้ถ้าบอสตัวนี้ไม่ตายเนี่ย เราจะตีบอสตัวนู้นไม่ได้ นะครับเลือดมันจะไม่ลดเราต้องรีบตีตัวนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บเอากระตุกกระตุกกระตุก กระตุกอะไรวะ เดี๋ยวตีมอนให้ตายด้วยต้องตีมอนให้ตายด้วยนะครับบอสตอนนั้นช่างมันครับแป๊บๆเดี๋ยวก็ชนะละ wave สุดท้ายแล้วนะครับสบายแล้วนะ เดี๋ยวตีตรงนี้อย่างเดียว ตรงนี้ก็ไปวางตรงนู้นรอเลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่น่ายากละจบแล้วเห็นไหม โอเคเหลือบอสตรงนู้นอย่างเดียว ขาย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  วาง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  วางวางวางเรียบร้อยครับเนี่ยแค่นี้ก็จบได้เลยนะ โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบกันหรือเปล่านะผมอยากได้ feedback จากทุกคนมากๆนะครับว่าแบบ คลิปผมทำประมาณนี้โอเคหรือเปล่าหรือว่าผมต้อง มีคาโลมากกว่านี้หรอก็ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าผมก็เป็นตัวผมเองประมาณนี้นะเห็นไหมว่าผ่านละ ผมก็จะมาบอกความรู้ดีๆที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่า เกมอัปเดตมาใหม่อย่างเงี้ยผมก็จะได้บอกก่อนนะครับ เผื่อคนที่ขี้เกียจเข้ามาหาเองนะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างหรือว่าแบบตรงนี้ทำไงบ้างนะผมก็จะเป็นคนที่มาบอกกับทุกคนเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใครชอบอย่าลืมกดแชร์ผมด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า